นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าค่ะของวงการบันเทิงกับการจากไปของอาต้อไกรศิลป์ค่ะนักแสดงอาวุโสชื่อดังที่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี และหากใครจำได้ค่ะครั้งหนึ่งคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อเนี่ยนางเอกคนดังเนี่ยเคยยื่นมือช่วยเหลืออาต้อแล้วหลังป่วยโรครุมเร้าหนัก และล่าสุดค่ะทางด้านเพจของคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะเป็นผู้แจ้งข่าวเศร้าดังกล่าว โดยได้มีการระบุข้อความค่ะว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตาต้อด้วยนะครับ ดาราอาวุโสเกิดเหตุไม่คาดคิด ตาต้อลื่นล้มในห้องน้ำน่าจะเป็นตอนเช้าของวันที่ 2 สิงหาคมพอทุกเช้าตาต้อจะออกมาทานข้าวด้วยกันกับผู้สูงอายุในบ้านสุขสุดท้าย แต่เช้าวันนี้ตาต้อไม่ได้ลงมาทานข้าว ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปเรียก แต่ไม่มีคำตอบจากในห้อง จึงให้เจ้าหน้าที่อีกคนปีนไปด้านหลังของห้อง พบว่าตาต้อมีเสียงร้องครางเบาๆอยู่ในห้องน้ำ เจ้าหน้าที่จึงปีนเข้าไปเอาร่างของตาต้อออกมา มาพักที่ห้องโถงใหญ่ที่มีผู้สูงอายุรวมกันอยู่ในห้องนั้น แล้วจัดอาหารให้ตาต้อรับประทาน เมื่อรับประทานเสร็จแล้วตาต้อก็ร้องด้วยความเจ็บปวด จึงนำส่งที่โรงพยาบาล เข้าห้อง ICU จากนั้นประมาณ 5 ชั่วโมง ตาต้อก็ได้จากพวกเราไปอย่างสงบ ต้องขอแสดงความเสียใจกับลูกสาวของตาต้อ และคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ ก็ได้มีการแจ้งกำหนดการของตาต้อค่ะ ที่วัดหัวลำโพงศาลา1และคุณบินเองก็รับเป็นเจ้าภาพทุกคืน และขอเรียนเชิญด้วยความเคารพผู้ที่เคยร่วมงาน ผู้ที่เคยรู้จักคุ้นเคยกับตาต้อมาณที่นี้ครับ สวดวันที่ 3 4 5 สิงหาคม และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันอังคารที่ 6 สิงหาคม ส่วนเรื่องเวลาค่ะ คุณบินก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง และมีการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของตาต้อไกรสีห์ในครั้งนี้ค่ะ และสำหรับตาต้อไกรสีห์ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเคยมีผลงานอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างมากมายค่ะ เคยรับเล่นละครหลายต่อหลายเรื่อง แล้วก็เล่นได้ทุกบทบาท แล้วก็ตีบทแตกมากๆ แต่ในระยะหลังเนี่ยคุณตาต้อค่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อก็เคยยื่นมือช่วยเหลือ แล้วก็ให้เงินตาต้อ ก่อนที่สุดท้ายตาต้อจะได้ไปพักอยู่ที่บ้านพักคนชราค่ะ ก่อนจะมาเป็นข่าวเศร้าในที่สุด และสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวทีมบันเทิงค่ะ ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของตาต้อที่ต้องสูญเสียไปในครั้งนี้ค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว